ครูกำลังไล่อย่าคำเว้า สวัสดีค่ะ คุณปูเป้นะคะ ยินดีที่เข้ารับ ร่วมรายการนะคะ คุณสนุกนะคะ คุณมินนะคะ วันนี้หมอดูฌานทิพย์101มาดูดวงฟรีให้กับลูกค้าให้กับท่านผู้ชมนะคะให้กับท่านผู้ชมคุณยินดีต้อนรับคุณออมแอมนะคะ จะเข้าดู การเงินการงานความรักนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ดูการงานเลยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ การงานจะเป็นยังไงนะคะ มีคำถามถามขึ้นมาได้นะคะการงานช่วงนี้ดีนะคะ หางานทำเรื่องงานทำจะได้เงินนะคะ นี่งานนะคะ นี่เงินนะคะ นี่เงิน นี่เงิน นี่เงินใบนี้เงินนะคะวันนี้เลือกงานนะเลือกงานทำจะได้เงินนะคะเนาะขอบคุณคุณ แป๊บ คุณโปปูพิงหรือเปล่าคะคุณปูพิงหรือเปล่าคะอ่านถูกหรือเปล่าคะที่ติดตามไลน์นะคะ ขอบคุณมากคุณปุ๊กกี้พี่เบสเขารักเราไหมคะเขามีคนอื่นไหมคะคุณปุ๊กกี้นะคะ รักเรานะคะรักเขาคิดจะรักเราแต่ยังมีคาราคาซังอยู่นะคะ ยังมีใจคาราคาซังนะคะ รักเรานะคะ แต่ว่าก็มีใจคาราคาซังอยู่นะคะและเขาต้องดูอยู่นะคะ จากคุณแคทค่ะ แฟนเก่าสมัยเรียนมีโอกาสกลับมาดู มาคุยกันไหมคะ ไม่กล้าทักไปกลัวเขาไม่คุยด้วยค่ะ คุณแคทนะคะ ทักไปเลยนะคะ ทักไปเลย มีโอกาสได้คุยนะคะ ทักไปเลยนะคะมีโอกาสได้คุยนะคะ คุณแคทนะคะ นี่เรามีโอกาสได้คุยนะคะ นะ คุณแคททักไปเลยนะคะ งั้นครูปักหมุดแป๊บหนึ่ง คุณทิพย์พ่อแม่แฟนคิดยังไงกับเราคะคุณทิพย์พ่อแม่แฟนคิดยังไงกับเราคะ ก็ ไม่ค่อยปลื้มเรื่องเงินนะคะ ไม่ค่อยปลื้มเรื่องเงินเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยปลื้มเรื่องเงินเท่าไหร่นะเราก็หาเงินเพิ่มเติมเนาะ เดือนตุลาคุณกายเดือนตุลา อะไรเนาะเลี้ยงจะติดต่อกลับมาไหมคะเดือนตุลาเลี้ยงจะติดต่อกลับมาไหมคะ เดือนตุลา ก็ยังนะคะ ก็ยังไม่ติดต่อนะคะ เดือนตุลาเขายังมีเรื่องวิตกกังวลอยู่หลายเรื่องนะคะเขายังมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลอยู่หลายเรื่องนะคะนะเพราะฉะนั้นเขายังไม่ติดต่อคือกลับคืนมานะคะ ยินดีต้อนรับคุณสุภาพนะคะ เข้าสู่ไลฟ์ของเราดิฉันหมอดูฌานทิพย์101นะคะใครมีคำถามถามขึ้นมาได้ส่งไลค์ส่งสติกเกอร์หรือกดหัวใจรัวๆให้นะคะ หรือ กดติดตามให้นะคะก็เป็นกำลังใจกับผู้ไลค์นะเป็นกำลังใจกับหมอดูนะคะดิฉันหมอดูฌานทิพย์101นะคะ ดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็อ่านลายมือนะคะแล้วก็อ่านวันเดือนปีเกิดนะคะค่าดูส่วนตัว300-500 บาทนะคะ คุณสุถามว่าคนที่เราคบเขาเงียบไปเขาคิดยังไงกับเราคะคุณสุนะคะ เหมือนเขากำลังดูอยู่นะคะเหมือนเขากำลังดูทิศทางอยู่นะคะกำลังดูทิศทางอยู่นะคะว่าจะเป่ายังไงต่อดีนะคะเขากำลังดูทิศทางอยู่นะคะเนาะว่าจะเอายังไงดูต่อดีนะคะนะจะเอาไงต่อดีดูทิศทางอยู่นะคะ300กับ500ต่างกันยังไงคะ300 บาทก็คือดูพื้นดวงให้เล็กน้อยตอบ5คำถามนะคะแต่ถ้า500 บาทดูพื้นดวงละเอียดยิบ นะคะการเงินการงานความรักสุขภาพพื้นดวงเป็นยังไงนิสัยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ตอบทุกคำถามนะคะดูแบบละเอียดเลยนะคะ500ถ้า300ก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะคะเนาะคุณ BM นะคะส่งกุหลาบ5ดอกให้คุณครูขอบคุณมากนะคะ คุณ BB 30สามีจะดีขึ้นไหมคะเรื่องมือที่3ค่ะ เรื่องมือที่3นะคะสามีจะดีขึ้นไหมคะจะดีขึ้นนะคะจะดีขึ้นนี่ได้ไพ่รักแท้ด้วยนะคะแต่ว่ายังไม่หายขาดแต่ว่าจะดีขึ้นนะคะคุณบีบีนะคะ คุณบีบีขอบคุณมากที่ส่งกุหลาบให้คุณครูขอให้ชีวิตรักคุณหอมหวานนะคะให้สมหวังเหมือนกับไพ่ใบนี้แปลว่ารักแท้นะคะเนาะนะแต่ว่ายังมีมือที่3อยู่นี่3ถ้วยยังมีมือที่3นะคะโอ้ยส่งดอกกุหลาบให้คุณครูอีก4ดอกขอบคุณมากนะคะให้เจริญรุ่งเรืองในเรื่องความรักก็ให้หอมหวานนะคะเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้คุณครูด้วยนะคะคุณปู37คนต่างชาติอเมริกาที่แคน ชื่อแดนเขาจะตัดสินใจเลือกเราไหมคะอยู่ในสถานะ คนถูกเลือกค่ะ คนถูกเลือกนะคะอยู่ในสถานะคุณถูกเลือก มี โอกาสมีคนแย่งกันหลายคนนะมีคนแย่งเขากันหลายคนนะคะมีโอกาสถูกเลือก 70% นะคะมีโอกาสถูกเลือก 70% มีไพ่ไม่ดีอยู่ไพ่ใบเดียวนะคะก็ตีไป 30% นะคะเนาะ คุณ ดีหมด นะคะคุณดีหมดนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณลูกวันนี้มีคิวว่างไหมคะมีค่ะคิวว่างมีนะคะ นัดดูดวงกับคุณแม่ได้ที่ไลน์ 0956217950 นะคะไลน์ 0956217950 นะคะขอบคุณน้องนัทนะคะคุณวอนนัทขอบคุณน้องนัทส่งหัวใจสีส้มให้คุณแม่สวัสดีครับลูกนะคะส่ง ติดต่อเบอร์โทรเดียวกันก็ได้นะคะเนาะติดต่อทางไลน์สะดวกนะคะคุณแม่จะส่งถามได้เรื่อยๆค่ะคุณ คุณสุจินดาถามได้เรื่อยๆนะคะขอบคุณดอกลีลาวดีจากน้องนัทค่ะขอให้หอมหวานเป็นอมตะเหมือนดอกลีลาวดีนะคะ ถามได้เรื่อยๆถ้าคุณแม่ตอบทันคุณแม่จะตอบแล้วก็คำถามที่ ไม่ผิดต่อการผิดกฎชุมชนนะคะไม่ผิดจารีตธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ผิดกฎหมายนะคะคำถามที่ ผิดจารีตประเพณีผิดกฎชุมชนคุณแม่จะข้ามนะคะไม่งั้นช่องคุณแม่จะถูกปิดนะคะเนาะ เราอุตส่าห์สร้างช่องกันมานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะข้างขวามือนี่กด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 ให้คุณแม่หน่อยนะคะกดติดตามให้คุณแม่หน่อยนะคะคุณฟูจิแฟน รักผมจริงไหมครับคุณฟูจิแฟนรักผมจริงไหมครับ มีมือที่3อยู่นะคะยังมีรักเผื่อเลือกอยู่นะคะนี่ The Lover รักนะคะแต่ว่ายังมีมือที่3อยู่นะคะก็ให้โอกาสเขาโอกาสเรานะคะได้ดูใจกันไปนานๆนะคะคุณฟูจินะคะมีมือที่3อยู่นะคะ The Lover รักอยู่นะคะแต่ มีคนอื่นให้เขาพิจารณาร่วมด้วยนะคะ บางทีไม่ใช่ความเจ้าชู้นะคะแต่เป็นความฉลาดก็มีนะคะบางที คุณสุกินดาเขา ยังรักเราอยู่ไหมคะ และ อยากมาเจอเราบ้างไหมคะคุณสุจินดานะอยากมาเจอค่ะลูกนะรักยังรักอยู่นะคะอยากมาเจอนะคะนี่ไพ่ครอบครัวนะคะอยากมาเจอนี่ยังรักนะคะอยากมาแต่ต้องใช้เวลานิดนึงอันนี้ไพ่ค่อยต้องใช้เวลานิดนึงนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เนาะคุณสุจินดานะคะ ยินดีต้อนรับคุณแจ๊ด999เข้าร่วมรายการของเรานะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดเชิญเพื่อนให้คุณแม่ด้วยนะคะกดติดตามคุณแม่ด้วยนะคะ เนาะ บางทีก็เรียกคุณแม่บางทีก็เรียกคุณครูนะคะไพ่แม่ออกมาสวยงามมากๆค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เนาะเป็นดวงของหนูลูกเป็นดวงของหนูนะคะคุณสุจินดานะคะเป็นดวงของหนูนะคะ ใครมีคำถามอีกถามได้นะคะดิฉันหมอดูฌานทิพย์101นะคะปกติจะดูไพ่ด้วย ดูดวงด้วยไพ่24แล้วก็อ่านลายมือแล้วก็วันเดือนปีเกิดพร้อมกันทั้ง3รายการนะคะแต่เวลา มาตอบทางไลฟ์สดเนี่ยมันจะเร็วนะคะก็เลยต้องดูเฉพาะไพ่นะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ค่าดู300บาทกับ500บาทนะคะติดต่อดู ได้ทั้งสดแล้วก็ออนไลน์นะคะค่าดู300 500บาทนะคะค่าดู300กับ500บาทเมื่อกี้มีคนถามว่า300เป็นยังไงนะคะ300ก็ดูพื้นดวงเล็กน้อยแล้วก็ตอบ5คำถาม แต่500ดูพื้นดวงละเอียดยิบนะคะเป็นยังไงมายังไงอดีตปัจจุบันอนาคตไปเป็นยังไงมายังไงนะคะ แล้วก็ตอบทุกคำถามนะคะเนาะได้ทั้งสดและออนไลน์ได้ที่ LINE 0956217950 นะคะนะถ้าติดต่อทางไลน์ก็สะดวกถ้าคุณแม่อ่านไลน์ช้า ก็โทรเบอร์เดียวกันนะคะก็โทรเบอร์เดียวกันได้นะคะเนาะถามได้นะคะ ถามได้ อย่างตอนนี้ขณะรอคำถามเดี๋ยวคุณแม่จะดูสำหรับคนที่เข้ามาช่วงนี้นะคะให้การงานนะคะให้การงานการงานก็เบื่อเบื่อหน่ายๆการงานนะคะเราช่วงนี้ก็ที่เข้ามาเบื่อเบื่อหน่ายๆขอบคุณที่เชิญเพื่อนให้นะคะ เบื่อเบื่อหน่ายเรื่องการงานนะคะอยากเปลี่ยนแปลงนะคะเบื่อเบื่อหน่ายทนนะลูกทนนะการงานหายากนะมีงานต้องจับไว้ให้มั่นเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเนาะต่อไปจะดูเรื่องความรักให้นะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ ดูความรักให้สำหรับผู้ที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ จะได้เจอรักเก่ารักแก่รักแต่ในอดีตชาตินะคะคนรักเก่าคนรักแก่ตั้งแต่ในอดีตชาตินะคะเนาะมีโอกาสได้เจอกันนะคะมีการหวนขึ้นมา return คนที่เคยคบกันก็มีหวนโอกาส ที่จะได้พบกันนะคะที่จะได้คุยกันนะคะยินดีด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ถามขึ้นมาเลยนะคะคนมีคำถามช่วยกดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะเรื่องการงานการเงินนะคะการงานการเงินก็ ทำงานพอได้ใช้ได้สอยนะคะพอได้ใช้ได้สอยนะคะทำงานพอได้ใช้ได้สอยนะคะไม่ถึงกับเด่นนะคะ ออกกลางๆนะคะออกกลางๆนะคะการงานออกกลางๆนะคะกดไลค์กดแชร์คุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณมากที่คุณสุจินดา กดไลค์ให้นะคะกดไลค์เป็นการเปิดหน้าจอให้คนอื่นมองเห็นด้วยเนื่องจากคุณแม่ไม่ได้นัดเวลาลูกค้าไว้นะคะคุณแม่สะดวกเวลาไหนคุณแม่ก็มาไลฟ์เลยไม่ได้นัดเวลาไว้เพราะว่า คุณแม่มีลูกค้าที่บ้านด้วยนะคะก็ต้องดูให้ลูกค้าที่บ้านจบก่อนถึงจะมาดูไลฟ์สดได้เนาะทำโน่นทำนี่ด้วยนะคะทำโน่นทำนี่ด้วยนะคะแต่พยายามจะไลฟ์ทุกวันนะคะคิดถึง FC ทุกคนนะ เที่ยงนี้ทานข้าวกับอะไรคะเที่ยงนี้ทานข้าวกับอะไร <laughs> เที่ยงนี้ทานข้าวกับอะไร ต่อไปดูเรื่องการงานให้นะคะถ้ายังไม่มีคำถามนะคะผู้ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะจะได้การงานที่ดีนะคะการงานแดนไกลหรือเปลี่ยนแปลงงานจะได้งานบริษัทใหญ่งานที่ดีเจ้านายใจดีใจบุญใจกุศลนะคะใจสปอร์ตใจป้ำนะคะถ้าใครเปลี่ยนงานช่วงนี้นะคนที่เข้ามาช่วงนี้ก็ ถือว่าดีนะคะใจสปอร์ตใจป้ำนะคะคุณแม่ติดนิสัยพูดเร็วอ่ะ นะพูดช้าๆจะได้ไม่เหนื่อย <laughs> ความรักนะคะคนที่เข้ามาช่วงนี้นะคะความรักได้เจอคนสีเทาๆนะหรือมีโอกาสได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะมีโอกาสได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ นะมีโอกาสได้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะเนาะ ยินดีต้อนรับคุณแอมนะคะ อ่านว่าเอ็มหรือแอมคะ คุณปูการเงินจะดีขึ้นไหมคะจะมีคนช่วยเหลือไหมคะคุณปูนะคะการเงินจะดีขึ้นไหมคะ ก็ดีขึ้นบางส่วนนะคะดีขึ้นบางส่วนมีคนช่วยเหลือบ้างนะคะมีคนช่วยเหลือบ้างนะคะแต่ไม่ดีขึ้นทั้งหมดนะคะดีขึ้นบางส่วนนะคะการเงินนะคะการเงินการงานดีขึ้นบางส่วนมีคนช่วยเหลือบ้างนะคะนะ แต่ก็พอไปได้พอรอดพ้นได้นะคะเนาะ มีคำถามถามขึ้นมาได้นะคะ เรื่องความรักนะคะเรื่องความรักนะคะ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือคนรักจะเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะช่วงนี้คนรักจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เนาะการเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะทำให้เขามาหาเรา ยากหน่อยติดต่อเรายากหน่อยแล้วก็เป็นกำลังใจดูแลกันไปนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะคุณแม่ก็เพิ่งหาย จากไข้จากไอนะคะไข้หายไวแต่ว่าไอนี่หายช้ามากนะคะเนาะ ก็เหลือสักประมาณ 5% นี่ไอยังเหลืออยู่ประมาณสัก 5% นะคุณแม่ก็โอ้ตอนนั้นเป็นท่านเหนื่อยเลย เกือบ3 อาทิตย์นะคะ ถามได้อีกเลยค่ะคุณสุกินดาคนน้อยเลยขอถามอีกหน่อยนะคะคุณแม่ถามได้เลยค่ะถามเลยลูกไม่เป็นไรนะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้นัด ลูกค้าไว้ช่วยกดแชร์กดอะไรให้คุณแม่ด้วยนะคะเนาะถามได้เลยค่ะ เนาะถ้าคำถามไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดกฎชุมชนคุณแม่ตอบได้หมดนะคะลูกนะ ถามมาเลยดีกว่าปล่อยให้คุณแม่คุยเปล่าๆไปคุยเปล่าๆไปมันก็เหงานะเนาะมันก็เหงาเนาะ มันสอนหนังสือเหมือนกันสอนหนังสือคุณครูก็จะสอนแบบว่านักเรียนไม่ตอบคำถามครูก็สอนไม่เป็นเหมือนกันสอนไปไม่เป็นแต่ถ้านักเรียนตอบคำถามนักเรียนมีคำถามอย่างเงี้ยมัน ก็สนุกนะคะมันก็ทำให้การไลฟ์มันราบรื่นนะคะไลฟ์ราบรื่นนะคะเนาะ ดูเรื่องการเงินให้แล้วกันนะคะ จริงๆคุณแม่ไลฟ์ที่บ้านสีฟ้าด้วยนะคะบางช่วงแต่ไลฟ์ที่ต่อของเราเยอะกว่าทุกที่นะคะ ไลฟ์ต่อเยอะกว่าทุกที่นะคะ ดูเรื่องการงานให้นะคะ การงานก็มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะได้การงานเดินทางไกลมีโอกาสได้การงานนะคะเป็นการงานที่ดีนะคะ คุณปูเนื้อคู่ เราจะเจอคนอายุเยอะกว่าหรือน้อยกว่าคะเนื้อคู่คุณปูนะคะจะเจอน้อยกว่าหรือมากกว่านะคะ คุณปู จะเจอคนที่อายุมากกว่านะคะอายุมากกว่าคุณปูจะเจอเนื้อคู่ที่อายุมากกว่านะคะเนาะ มาสวัสดีค่ะคุณลูกปิกนิกโอ้ยคุณแม่ ดูสิลูกศิษย์คุณแม่นะปิกนิกถามว่าคุณแม่ไม่ไลฟ์เหรอแต่เวลาคุณแม่ไลฟ์ลูกศิษย์หายอ่ะมันไม่ได้นัดเวลากันคุณแม่ไม่สะดวกนัดนะแต่ก็ ดูช่วงก่อนเที่ยงส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าคุณแม่ก็ติดลูกค้าที่บ้านด้วยเนาะ ติดโน่นติดนี่ด้วยนะคะเนาะ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้คุณแม่ด้วยเนาะน้องกดแชร์คุณแม่หน่อยน้องปิกนิก กดแชร์คุณแม่หน่อยลูกค้าเข้ามาถามว่าคุณแม่ไม่ไลฟ์เหรอคุณแม่ไลฟ์เกือบทุกวันเลย เดี๋ยวนี้คุณแม่ไอเหลืออยู่สักประมาณ 5% นะ ต่อไปดูความรักนะคะผู้ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะขอบคุณน้องปิกนิกกดแชร์คุณแม่แล้วนะคะ นี่ความรักช่วงนี้นะคะนะความรักช่วงนี้เราก็มีโอกาสนิดๆนะคะ ที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์นะคะ ไม่ 100% แต่มีโอกาสนะคะ ถ้าคุยเข้าอกเข้าใจกันปรับความเข้าใจกันก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ การงานนะคะทำงานแดนไกลคิดทำงานแดนไกลจะได้โชคนะคะ จะได้เงินได้ทองนะคะ ถ้าเราคิดทำงานแดนไกลจะมีโอกาสได้โชคได้เงินได้ทองนะคะ คิดทำงานแดนไกลมีโอกาสได้โชคได้เงินได้ทองนะคะนะ ต่อไป ดูเรื่อง ความรักนะคะ ความรักนี้ความรักมีโอกาสได้เจอกันนะคะ แต่ได้แต่เมียงเมียงมองมองนะยังไม่ได้คุยนะคะ ได้แต่เมียงเมียงมองมองกันนะคะ แต่ยังไม่ได้คุยนะคะนะ คุณปูสิ่งที่เราคาดหวัง รอคอยเราจะสมหวังไหมคะ คุณแม่ สิ่งที่เราคาดหวังและรอคอยจะสมหวังไหมคะ เราต้องสู้ด้วยนะคะ เราต้องสู้ด้วยนะคะ เราถึงจะสมหวังในสู้แล้วจะชนะนะคะ อันนี้สิ่งที่เราคาดหวังไว้ที่เราคิดมากนะคะ อันนี้คือไพ่แห่งความสำเร็จนะคะ คอยเฉยๆนั่งคอยเฉยๆไม่ได้ต้องสู้ด้วยนะคะ คุณปูต้องทำต้องลงมือกระทำด้วยถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ สู้แล้วจะชนะนะคะ คุณปูจ๋า อ๋อ ถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ยินดีต้อนรับคุณ ท่านผู้ชมเข้าสู่ไลฟ์ของเรานะคะเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยน้องแอม จะมีแฟนตอนไหนคะ มีเร็วหรือช้านะคะ <laughs> ช่วงนี้ยังไม่มีเลยลูก ช่วงนี้ยังไม่มีแฟนนะคะ รออีกหน่อยนะคะ น้องแอมขารออีกหน่อยนะคะช่วงนี้ยังไม่มีแฟนเลยนะคะเนาะต้องรออีกนิดนึงนะคะ รออีกนิดนึง ดูเรื่องการงานให้นะคะ มีคำถามถามมาได้เรื่อยๆนะคะ คุณแม่ตอบให้ทุกคำถาม ขอให้ไม่ผิด ศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายแล้วไม่ผิดกฎชุมชนนะคะเนาะของ TikTok เนาะไม่งั้นช่องคุณแม่โดนปิดจะเสียเลยนะอุตส่าห์สร้างคนไว้พันกว่าคนแล้วนะคะเนาะ กว่าจะได้นะคะ กว่าจะได้คนสมาชิกเยอะขนาดนั้นนะคุณแม่ไม่อยากขอเป็นเพื่อนใคร เพราะคุณแม่เคยขอแล้วปรากฏว่าบางทีเขาก็รับบางทีเขาก็ไม่รับ รับเขาก็ไม่มาสนใจเรา เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องดูดวง คุณแม่ก็เลยรอรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าที่สนใจดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาแล้วก็กดติดตามคุณแม่ได้หน่อยนะคะ เวลาคุณแม่เข้ามาไลฟ์จะได้มองเห็นนะคะเนาะ นะคะใหม่นะเมื่อกี้คุณแม่ลืมว่าจะดูเรื่องอะไร ดูเรื่องความรักนะคะ ความรักนะคะ ความรักหน้าหยิกหน้างอนะคะ ความรักอาจจะได้เจอแฟนเก่านะคะ จะได้เจอแฟนเก่านะคะ หรือเพื่อนแนะนำให้นะคะ แต่อาจจะไม่ถูกใจเราทั้งหมดนะคะ อาจจะไม่ถูกใจเราทั้งหมดเราทำให้เรานิ่งๆอยู่ในเรื่องของความรักนะคะ เทอมนี้หนูโดนกดเกรดสุดๆค่ะ คะแนนจะผ่าน เกณฑ์รอบพอร์ตไหมคะ โดนกดเกรดเหรอหนูไป <laughs> หนูทำงานกิจกรรมเยอะเลยโดนกดเกรดเหรอลูก <laughs> ผ่านพอร์ตไหมผ่านโอ้โหผ่านแน่นอนเลยได้ไพ่ The Sun เนี่ย The Sun โชคดีการเงินการงานน้องปิกนิกนะผ่านแน่นอน1,000,000%น้องปิกนิกผ่านพอร์ต1,000,000%นะคะนี่น้องจ๋า นี่ได้แน่นอนเลยน้องปิกนิกพิมพ์ว่าน้อมรับเลยจะได้เป็นของน้องปิกนิกนี่ไพ่ดีมากๆเลยได้ The Sun โชคดีการเงินการงานได้ไพ่การเรียนนะคะได้ไพ่คะแนนดีนะคะได้ไพ่แบบคนสนใจนะคะมหาวิทยาลัยสนใจหนูน้องได้แน่นอนรอบพอร์ตน้องผ่านแน่นอนนะคะ เนาะม.6 เอาใหม่อย่ากิจกรรมเยอะหลาย เนาะตั้งใจนะม.6 กิจกรรมจะเยอะมากลูกลดนิดนึงลดนิดนึงนะคะเนาะครูเขาไม่เห็นหน้าเห็นตามบางทีเขาก็จะหักคะแนนจิตวิสัยเราลงได้นะคะเนาะเราทำเท่าที่เราทำได้นะม.6 แล้วต้องดูแลตัวเองนะลูกจะได้ สาขาที่เราชอบสาขาที่ใช่ไม่ใช่เรียนสาขาที่อะไรก็ได้แต่พอจบมาก็ไม่ได้ตรงมันไม่โอเค เราต้องเรียนสาขาที่เราอยากเรียน แล้วได้ทำงานตรงสาขามันถึงจะได้นำความรู้ไปใช้อย่างเต็มที่นะลูกนะเนาะ ต่อไปดูเรื่องการงานให้นะคะ การงานช่วงนี้นะคะจะได้ทำงานหนักไม่เหนื่อยนะคะทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะคะทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะคะทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยนะแต่ว่าก็ดีนะคะได้มีงานเนาะมีเงินเนาะคนไม่มีงานไม่มีเงินก็จะเสียหายนะคะไม่มีงานไม่มีเงินก็จะเสียหายเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะไลฟ์อีกสัก5 นาทีนะถ้าไม่มีคนถามนะ ถ้าไม่มีคนถามแล้วก็มีคนถามก็ ไลฟ์ไปเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีคนถามคุณแม่จะไลฟ์อีกนิดหน่อยนะคะเนาะ หิวข้าวเช้ายังไม่ได้ทานข้าว <laughs> ลืมว่าจะดูเรื่องอะไรเอาใหม่ดูเรื่องความรักนะคะดูเรื่องความรัก ความรักว่าใครเข้ามาช่วงนี้นะคะถ้าแสวงหาความรักกับคนต่างถิ่นต่างแดนคนต่างจังหวัดนะคะมีโอกาสที่จะได้ความรักนะคะแต่ว่าอย่าหวังสูงมากถ้าหวังสูงมากมันก็จะ ผิดหวังนะคะถ้าเราหวังสูงเกินไปนะคะก็จะผิดหวังนะคะเนาะ คุณแม่ดูให้อีก3 นาทีเด้อถ้าใครไม่ถามนะรีบถามนะ <laughs> นี่เรื่องการงานถ้าไปทำงานแดนไกลจะได้โชคนะคะนี่ทำงานแดนไกลจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะคะ ทำงานแดนไกลจะได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองนะ แฟนคลับของคุณแม่แฟนคลับของคุณแม่หายไปเนื่องจากว่าคุณแม่ไม่ได้นัดเวลานะ ตอนเย็นนี้คุณแม่เอาไปเดินจงกรมเลยไม่ได้ไลฟ์ตอนเย็น เดี๋ยวจะขึ้นเวลาใหม่ เดี๋ยวจะขึ้นเวลาใหม่นะคะ เวลาที่คิดว่าตัวเองเหมาะสมก่อนจะขึ้นหน้าอะไรหน้า อะไรเขาเรียก หน้า TikTok ไว้เนาะจะได้รู้ว่า ดูดวงตอนไหนนะคะจะได้มีแฟนคลับเข้ามานี้ความรักจะได้เจอความรักนะคะเนาะความรักได้เจอคนรวยด้วย แต่ว่าอาจจะถูกอาจจะแย่งกัน อาจจะมีคนแย่งนะคะ คนรวยก็มีคนแย่งกันนะคะเนาะเนาะ คำถามสุดท้ายนะคะคำถามสุดท้ายที่จะดูให้นะคะ เรื่องการงานนะคะ การงานช่วงนี้ใครไปแสวงหางานจะได้งานใหญ่งานบริษัทดีๆนะคะ งานบริษัทดีๆ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ติดคำว่าลูกค้า ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาร่วมไลฟ์กับเราหมอดูฌานทิพย์101นะคะ หมอดูฌานทิพย์101รับดูดวง สด และออนไลน์ดูส่วนตัวค่าดู300 บาท 500 บาทนะคะ ติดต่อดูดวงได้ที่ไลน์ 0956217950 หรือดูที่หน้าโปรไฟล์ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ